กราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในคลิปเล่าเกมกันอีกแล้วนะครับผมอันนี้ก็เหมือนจะเป็นช่วงใหม่ที่ผมคิดขึ้นมาเนาะหลังจากที่ 2-3 วันก่อนผมทำคลิปที่เป็นแนวเนี้ยแล้วมันฮิตนั่นเองนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Road to gramby นะครับผมซึ่งไอ้ Road to gramby เนี่ยนะครับมันเป็นเกมแนวผจญภัย sandbox ขับรถแว้นๆนะครับแต่งท่อดังให้ตำรวจจับเล่นนะครับหยอกหยอกหยอกไม่ใช่นะครับอย่าหาทำตามนะครับไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเนาะ ก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนดูคลิปใหม่ๆนะครับผมชื่อ map อยู่ใต้คลิปเลยนะครับมีอะไรสงสัยสามารถแอดเฟซผมมาถามหรือเข้า Discord ได้นะครับผมมี TikTok แล้วนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยคือเกมเนี่ยนะครับมันเป็นเกมที่เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะครับก็คือเกมทั่วไปใน Roblox นั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรแปลกๆขนาดนั้นเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีแอบซ่อนอยู่นะครับผมมีความลับอันดำมืดซ่อนอยู่ในเกมนี้นะครับโดยหลายคนเนี่ยนะครับยังไม่รู้หรือว่ายังเล่นไม่จบนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับไม่เชิงเจาะลึกนะครับก็เป็นอธิบายคร่าวๆนะครับเพราะว่าผู้พัฒนาเกมไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมไว้ผมก็เลยต้องมาอธิบายเองเนาะเกมนี้นะครับเนื้อเรื่องของมันก็คือเราต้องไปหาคุณยายนะครับที่มีชื่อว่าแกรมบี้นะครับคือเป็นคำล้อเลียนของคำว่าแกรนนี่นั่นเองนะครับผมแล้วเราต้องขับรถไปนั่นเองนะครับเราจะเกิดในโรงรถเนาะต้องขับรถไปนะครับผมก็คือเนื้อเรื่องมันก็มีแค่นี้แหละครับแต่ว่าเราต้องขับรถไป100ถึง200ไมล์เลยนะครับตีเป็นกิโลก็น่าจะหลายกิโลอยู่อะครับผมนะกว่าจะถึงบ้านคุณยายคือไกลชิบหายนะครับไกลโคตรๆไกลมากๆนะครับไกลจนหลายคนต้องเลิกเล่นนะครับคิดดูคุณผู้ชมเนาะแต่ก็น่าคิดนะครับว่าเราจะไปหาคุณยายทำไมในเมื่อมันไกลขนาดนั้นนะครับขับรถเป็นวันเป็นเดือนเลยนะครับผม แถมในเกมเนี่ยนะครับยังมีสถานที่แปลกๆอีกด้วยนะครับอย่างเช่นวัดหรือว่าสถานที่โบราณสถานเนี่ยนะครับที่มีป้อมปืนคอยคุ้มกันแน่นหนานะครับแล้วก็เข้าไปด้านในก็มีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับแถมข้างนอกยังมีรูปปั้นยายอีกนะครับก็คือคุณแกรมบี้เนี่ยนะครับอยู่รอบๆนะครับคือน่ากลัวชิบหายเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะไปไว้ทำไมนะครับผมทั้งที่มันเป็นเกมเด็กเล่นนะครับแล้วก็ตัวละครคุณยายยังน่ากลัวอีกนะครับผม แถมเกมนี้นะครับยังมีตุ๊กตานะครับของคุณยายอีกนะครับพอลองคุยด้วยหรือว่าลองแตะตัว interact นะครับกดตัว E ตัว Q อะไรเนี่ยนะครับกลับส่งเสียงร้องแบบโหยหวนออกมาซะงั้นนะครับผมคือมันน่ากลัวมากนะครับแถมบางทีถ้ากดเร็วๆรัวๆเนี่ยก็จะมีเสียงร้องแบบน่ากลัวออกมาด้วยก็คือเสียงร้องที่แบบร้องแบบช้าๆนั่นเองนะครับแล้วเราสามารถเอาระเบิดหรือว่าเอาปืนเนี่ย ทำร้ายตุ๊กตาตัวนี้ได้แล้วก็จะส่งเสียงออกมาแบบน่ากลัวกว่าเดิมอีกนะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นฉากจบเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนแล้วเราไปดูกันนะครับผมนะเราเนี่ยนะครับก็ขับรถไปนะครับ100-200 ไมล์นะครับประมาณ130 ไมล์เท่าที่ผมไปอ่านมานะครับแล้วก็ไปถึงบ้านคุณยายนะครับมีโน้ตแปะอยู่นะครับว่ายายแม่งตายแล้ว ช็อกตายไปแล้วนะครับผมแต่ถ้าอยากเจอยายจริงๆอ่ะมาได้เลยนะไอ้หลานยายเนี่ยรออยู่ชั้นใต้ดินนะครับถ้ากล้าพอมาเดี่ยวๆชัดกันได้อะไรทำนองนี้ผมพูดเกินไปจริงๆก็คือบอกว่ายายเนี่ยตายแล้วนะถ้าอยากเจอหรือว่ากล้าลองดีเข้าบ้านไปเลยนะครับได้เจอแน่นะครับผม พอเรามาถึงในบ้านเนี่ยเราเปิดเข้าไปปุ๊บเราก็เจอประตูที่สามารถลงไปห้องใต้ดินได้นะครับมันกลับมีโน้ตเขียนอยู่ว่าอย่าเข้าไปในห้องใต้ดินเด็ดขาดนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการท้าเรานะครับผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วยายเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่นะครับเมื่อก่อนท้านะครับตอนนี้บอกไม่ให้เข้าซะละ พอเราเดินเข้าไปก็ตามนี้เลยครับ ในที่เราเข้ามาแล้วผมสันนิษฐานไว้ว่ายายเนี่ยโดนปีศาจร้ายครอบงำนะครับก็เลยขังตัวเองไว้ในห้องใต้ดินนะครับผมคือโน้ตตรงหน้าห้องใต้ดินเนี่ยเป็นโน้ตของยายจริงๆนะครับว่าแบบอย่าเข้ามานะมันมีปีศาจสิงยายอยู่อะไรทำนองเนี้ยนะครับอันนี้คือผมเดาเนื้อเรื่องเนาะส่วนข้างนอกเป็นโน้ตของปีศาจนะว่าแบบท้าทายแบบถ้ามึงกล้าก็มาดิเข้ามาเลยมาเดี่ยวๆกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เข้าไปก็โดนยายหลอกนะครับผมแล้วก็จะมีประตูมิติเปิดขึ้นมานะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ไหมนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเจอกันใหม่ part 2นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็ไม่ได้อัปเดตมาสักพักนึงแล้วนะครับต้องรอ part 2อยู่นะครับผมเดาว่าผู้พัฒนาอาจจะซุ่มทำต่ออยู่นั่นเองนะครับผม ก็คือมันไม่ใช่เกมเด็กขนาดนั้นนะครับมันก็มีเรื่องน่ากลัวอยู่เนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ถือว่าเคลียร์ประเด็นแล้วเนาะใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างเลยนะครับเคยเล่นเกมนี้ไหมอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปละนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย